ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ได้ถึงภูเก็ตแล้วนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ได้ถึงภูเก็ตแล้วนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านติ่มซำบ้านดอนนะจ๊ะทุกคนแล้วมาดูอาหารของเขาเลยค่ะ นี่น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เฮ้ยคือมันหาได้ที่ไหนอะทุกคนในราคาเท่าไหร่คะหกร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะทุกคนได้ห้องขนาดนี้
ห้าหมื่นราคาห้าหมื่นจริงๆแล้วห้าหมื่น
Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันที่สองของเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะไปไหนกันคะ
เรามาอยู่ที่ Rock Beach Swim นะคะ
อ่าดูค่ะรถ ไฮโซมาก
รถนั่งนะคะ
นะคะติ้งติ่งคุณทัวร์
นี่ค่ะ
คนขับเหรอเปล่า
ไม่เป็นเพื่อนคนขับ
เป็นคนขับนะ
เป็นผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยคนขับ คล้ายๆกับผู้ช่วยนักบิน
ที่นี่ ที่นี่เขาไอ้นี่เนาะก็คือเหมือนแบบว่าค่าขึ้นเขาอะ เหมือนแบบเป็นไอ้นี่เลยเขาเรียกว่าเท่าไหร่นะค่าเข้า
สองร้อยห้าสิบ
ค่าเข้าเนาะสองร้อยห้าสิบก็คือรวม
รวมรถ
รถด้วยแล้วก็ไปที่นู่นก็ได้น้ำหนึ่งแก้วใช่ไหมเออกับบรรยากาศ ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปชมกันนะเดี๋ยวเราจะอัดบรรยากาศมาให้ดูนะจ๊ะ อ๋อ นี่นะจ๊ะทางเข้าจ้าคือเราไม่สามารถนำรถเราเข้ามาได้เนาะเราต้อง มีรถ นำทางมีรถมารถยนต์ต้องเป็นรถสูงๆเลยเนาะ
เจ็ดร้อยเมตร
เข้าไปอีกเท่าไหร่นะคะ
ประมาณเจ็ดแปดร้อยเมตร
เจ็ดแปดร้อยเมตร
ครับ
อืม
เจ็ดร้อยเมตร
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะคือตอนนี้คือบรรยากาศคือก็แดดร้อนเป็นนิดนึงเนาะแต่คือจะให้มาดูบรรยากาศคือก็คุ้มอ่ะมันสวยมาก นี่ดู เดี๋ยวเราจะอัดบรรยากาศให้ดูเนาะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หาดตุ้ยกันแล้วค่ะ
เย้
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่ชิงช้านะคะ กับบรรยากาศลมเย็นโกรกมากแม่ แล้วดูบรรยากาศจ้า หันไปเลยจ้า
ริเวอร์นะคะ
I believe I can fly.
ค่ะ สถานที่ถ่ายรูปก็เยอะมาก
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บ
ที่ Rock Beach Swim นะคะ
ใช่นะคะ คือบอกก่อน บอกก่อนนะคะว่า ค่าเข้าอ่ะหลักร้อย แต่วิวอ่ะหลักล้านมากทุกคน เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ดูนะคะไปค่ะทุกคน
ไปค่ะ
อุ้ยโฟมสุดยอดมากสุดตีนมาก สุดมาก
โอ้ยทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ ได้ ไปดื่มด่ำกับคาเฟ่มาคือบอกเลยว่า เพลียมากค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็คือคาเฟ่นี้นะคะสัจจาก็จะบอกว่ามันก็ ถือว่าคุ้มนะคะทุกคนที่แบบเสีย สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าเราสามารถ ได้น้ำนะคะหนึ่งอย่างเนาะแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้หมดทุกมุมเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นชิงช้าเอ้ยหรือตรงบันไดอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถถ่ายได้หมดเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ จะไปนะคะ คือเขาอ่ะไม่ได้ให้อ่าเอารถอ่ะเรารถส่วนตัวของเราขึ้นไปนะคะ ต้องขึ้นไปรถของเขานะคะ ทุกคนยังไงนะคะ ก็ ใครที่อยากจะไปนะคะ ก็ลองศึกษากันดูนะคะ วันนี้นะคะสาจ๋าก็ขอตัวพักผ่อนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะพาไปที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ Good morning จ้ะทุกคน นี่จ้าเช้าวันที่สามนะคะ เราตื่นแล้วแต่งตัวด้วยมาดูนี่ค่ะ ทุกคน ฝนตก Oh my god มาภูเก็ตฝนตก
โอ้โห
แล้วฉันจะออกไปไหนได้ล่ะเนี่ยทุกคน ทุกคนเอาเป็นว่านะคะ เราก็คงจะได้แค่หาของกินก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีแล้วกันไป เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงข้างในเมืองภูเก็ตนะคะ ทุกคนเราก็จะมาทานร้านอาหารเทอรี่ไอศครีมนะคะ มาตามมาตามใครคะ
มาตามรอยพี่ปุ้มปุ้ยค่ะ
พันนิพาเอพันนิพาเอ
โย
พันนิพาเอพันนิพาเอ
คู่เราไปเจออีกทีในร้านเลยดีกว่า
สวิตีอีสวิตีอี
อุ้ยข้าวมันไก่หอ
อุ้ยร้านนี้
โอ้หอ
มมาก
ร้านนี้เด็ดมากร้านนี้
มมาก
จริงเหรอ
เด็ดมาก
ตอนนี้ข้าวมันไก่
หิวยัง
เอาไง
ดูกินจิ้มก่อน
กินกินทำไมเราไม่กินข้าวก่อนกินไอติม
เพราะว่าเราเพิ่งกินมาม่ามา
เอาเหรอ เออ กินไอติมก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ
โอ้โหวิกสีแดงได้มากแม่
เนาะ ในเมือง
สวิตีอีสวิตีอี
โย่รถมอไซค์
สวิตี
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
เออคนคะถึงแล้ว
สวิตีอีสวิตีอี
ไป
เดี๋ยวเราเข้าไปร้านกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราเมนูที่เราจะสั่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวได้เลย
เออ
ดาวพี่ปุ้มปุ้ยนี่นะคะบรรยากาศในร้านนะคะ เอาไม่เต้นทางนี้ไปอะ
พันนิพาเอพันนิพาเอพันนิพา
สวิตตีเอสวิตตีเอนะคะคู่แข่งกับพันธิพาย
ได้ใช่ค่ะ
คู่แข่งกับพี่พันธิพาเอนะคะ
โอ้โหภูเขาไฟฟูจิทำไมมาอยู่ที่นี่ได้นะ
ใครยกภูเขาไฟฟูจิมาอยู่ตรงนี้
เออได้ได้สิซูมเข้าไป
พันนิพาเอพันนิพาเอ
ไปขอดูก่อน
ถ้าพี่ปุ้มปุ้ยได้มาเห็นนะคะ จะบอกว่ามันเต้นประมาณสามล้านรอบแล้วนะคะพี่ปุ้มปุ้ย
เอาละค่ะทุกคนถึงเวลาลองกันแล้วนะคะ นี่มาลองตัวนี้กันก่อน
ชื่อว่าอะไรคะตัวนี้
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ ลืมชื่อแล้วอะ
อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะ อะไรนะโปอะไร
โกปีหมอย
เดี๋ยว
ไม่ใช่ อันนี้คือโกปีหมอย แต่อันเนี้ย
บีโกหมอย
ปี นี่ปีโกหมอยตัวนี้
อันนี้มันอาโป
เหรอ
อาโปเออ
โอเค
อันนี้คนดูรู้นะคะ
เฮีย
ว่าใครโง่คนดูรู้เลยว่า
อ่าอ่าอันนี้มาลองมาลอง มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เหมือนมีข้าวอะไรดำๆอยู่ด้วย
ข้าวเปียกข้าวเปียกข้าวเหนียวดำ
ใช่ไหม ข้าวเหนียวดำใช่ไหมแล้วก็ไอศครีม นี่มันจะเป็นเหมือนแบบแผ่นกรอบๆอย่างนี้เนาะ
อืมกรอบมากอืม
อืม
ต้องกินคู่กับไอติมไหม
ได้อยู่ต้องมีพวกกันตัวนี้ ได้อยู่ทุกคนไอติมเหมือนกะทิเลย อร่อย
ไอติมไหมไอติมทำจากกะทิ
อร่อยอยู่อ่ะ เดี๋ยวลองให้เพื่อนกินดู
ได้ค่ะ
ชิมจ้า เนี่ยไปไหนกันคะ
ต่อไปจะไปกินข้าวมันไก่กัน
ข้าวมันไก่นี่จ้าถึงแล้วโหยเดินไม่ไกลจากร้านไอศครีมเมื่อกี้นะคะทุกคนร้านนี้
ปิดแล้ว
อ้าว
เอา
โอ้ ทุกคน ปิดแล้ว
มึงตอนแรกยังไม่ปิดเลย
เกม
เออใช่
เศร้ามากเลยทุกคนค่ะ
งงมากเลยค่ะ
ร้านปิดอะค่ะ โอ้โห กินอะไรกันต่ออะเดี๋ยวจะขอเดินดูก่อนนะคะ ตอนนี้ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้สั่งอาหารมาแล้วจ้า นี่เรามาลองอันนี้กันก่อนเลย มาดูมันค่ะ มาดู นี่จ้าโลบะจ้าเขาก็จะแบบมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอย่างนี้ให้นะ เรามาลองชิมกัน อืม น้ำจิ้มเขาเด็ดมากเลยทุกคน
กูอยากกินแล้วอะ
อืม แล้วก็อันนี้จะเป็น
อะไรปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะสด
อื้อหือ
ปอเปี๊ยะสดนี้ก็จะเป็นแบบว่า มีข้างในเหมือนทั่วไปนะคะทุกคน นะ แล้วก็อันนี้ เป็น ฮอกฮอกกี้น้ำเนาะ ก็จะมีกุ้ง มีหมู มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี้ก็จะเป็นฮอกกี้ผัดนะทุกคน ใส่ไข่ด้วยเนาะ เดี๋ยวยังไงสาจ๋าขอตัวกินก่อนนะคะทุกคนไป
ขอเนื้อสดนะคะ
ไปจ้า เป็นไงบ้างคะ ขอเคี้ยวก่อน
น้ำจิ้มอร่อยมาก
จริงเหรอ
อร่อย
คุณทัวร์ ชิมนี่ให้ดูหน่อย อืม เป็นไงบ้าง เด็ดอยู่นะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กันที่แหลมพรหมเทพกันแล้วเด้อ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวสาจ๋าก็จะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ฟินๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนนี้สาจ๋ามาก็ห้าโมงละ เย็นละ ก็ไม่มีแดดเลยเนาะ เดี๋ยวสาจ๋าก็จะขอไปเปลี่ยนชุดอ่าปังๆนะคะ เพื่อที่จะถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน อ๋อทุกคนคะวันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่สาจ๋าจะอยู่ภูเก็ตนะคะ ทุกคนคือเราอยากจะบอกว่า สี่ วันที่ผ่านมานี้คือ happy มากเลยนะคะ ที่ได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะว่าบรรยากาศของเขานะคะ ก็แบบแดดแทบไม่มีนะคะ เพราะว่ามีแค่ฝนนะคะทุกคน เออมันก็สบายเนาะถ้าเกิดแบบ ไม่เราไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนไกลๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ที่พักที่สาจ๋าพักนี่นะคะ คือราคาหลักร้อยนะคะ แต่วิวนี่หลักล้านนะคะ ทุกคนคือมันต้องมาพักกันให้ได้เลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เขาจะมีให้ทั้งสระว่ายน้ำมีเปิดเพลงโอ้โหแบบ คือดีอ่ะดีทุกคนถ้าเกิดใครที่แบบมองหานะว่าอยากจะพักที่ไหนสาจ๋าก็แนะนำที่ ป่าตองแบร์ฮิลรีสอร์ทที่นี่นะคะทุกคนเออตอนนี้นะคะก็ใกล้เวลาที่สาจ๋าจะไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้สาจ๋าก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีสาจ๋าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย